ในวันที่ท้องฟ้าชีวิตมืดมิดที่สุด เมื่อคลื่นลมแห่งอุปสรรคท้าโถมเข้ามาอย่างไม่หยุดยั้ง หลายคนมักตั้งคำถามกับท้องฟ้า กับโชคชะตา หรือแม้แต่กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ทำไมต้องเป็นฉัน ฉันทำผิดอะไรนักหนา ทำไมชีวิตถึงต้องเจอกับเรื่องราวเลวร้ายเช่นนี้ คำถามเหล่านี้คือเสียงสะท้อนของความเจ็บปวด คือเสียงกรีดร้องของหัวใจที่กำลังแบกรับสิ่งที่เรียกว่าวิบากกรรม แต่หากเราลองวางความเจ็บปวดลงชั่วครู่ แล้วสูดลมหายใจเข้าลึกๆ ให้ลึกไปถึงก้นบึ้งของหัวใจ และลองมองคำว่าวิบากกรรมด้วยแว่นตาคู่ใหม่ แว่นตาที่เรียกว่าสติ เราอาจจะพบความจริงที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตานั้น คำว่าวิบากในทางธรรม ไม่ได้แปลว่าความโชคร้าย ไม่ได้แปลว่าคำสาปแช่ง แต่มันแปลว่าผล ผลอันสุกงอมแล้วจากการกระทำที่เราได้ทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นในชาตินี้ หรืออดีตชาติที่ไกลโพ้นจนเราจำไม่ได้ เปรียบเสมือนเมล็ดพันธุ์ที่เราหว่านลงไปในดิน วันหนึ่งเมื่อได้รับน้ำ ได้รับแสงแดดที่เหมาะสม มันย่อมงอกงามและออกผล ผลนั้นอาจจะหวานหอม หรือขมขื่น ก็ขึ้นอยู่กับเมล็ดพันธุ์ที่เราเลือกหว่าน สิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณในวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นความล้มเหลวทางธุรกิจ การเลิกร้างจากคนรัก ความเจ็บป่วยทางกาย หรือความขัดแย้งที่บั่นทอนจิตใจ ขอให้รู้เถิดว่า มันไม่ใช่การกลั่นแกล้งของฟ้าดิน แต่มันคือจดหมายเหตุจากกาลเวลา ที่ส่งมาเตือนให้เราเรียนรู้บางอย่าง คลิปนี้ไม่ได้สร้างขึ้นเพื่อตอกย้ำให้คุณจำนนต่อโชคชะตา แต่ทำขึ้นเพื่อปลุกคุณให้ตื่นจากฝันร้าย เพื่อให้คุณเห็นว่าท่ามกลางวิบากกรรมที่ดูเหมือนกำแพงสูงชันนั้น แท้จริงแล้ว มันคือบันได บันไดที่จะพาจิตวิญญาณของคุณก้าวขึ้นสู่จุดที่สูงกว่า แข็งแกร่งกว่า และสงบเย็นกว่าเดิม ขอให้เรา ค่อยๆเดินไปด้วยกันในทุกตัวอักษรต่อจากนี้ ด้วยใจที่เปิดกว้าง และพร้อมที่จะให้อภัย เริ่มต้นที่การให้อภัยตัวเอง ยอมรับความจริง สิ่งที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอ ก้าวแรกของการฝ่าฟันวิบากกรรมที่ยากที่สุด ไม่ใช่การต่อสู้กับคนอื่น แต่คือการยอมรับความจริงที่อยู่ตรงหน้า ธรรมชาติของมนุษย์เมื่อเจอความทุกข์ เรามักจะมีปฏิกิริยาโต้ตอบโดยอัตโนมัติ คือการปฏิเสธ denial และการต่อต้าน resistance มันต้องไม่เป็นแบบนี้สิ ทำไมเขาถึงทำกับฉันได้ ฉันไม่ควรมาเจอเรื่องแบบนี้ ยิ่งเราดิ้นรน ปฏิเสธความจริงที่เกิดขึ้นแล้วมากเท่าไหร่ เชือกแห่งวิบากกรรมก็จะยิ่งรัดแน่นขึ้นเท่านั้น เหมือนคนที่ตกน้ำแล้วตื่นตระหนก ยิ่งตะเกียกตะกายก็ยิ่งจมลงสู่ก้นบึ้งเร็วขึ้น การมีสติในแนวทางของเราเริ่มต้นที่การหยุด หยุดดิ้นรนทางคิด แล้วหันมามองสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยสายตาที่เปี่ยมด้วยความเข้าใจ การยอมรับไม่ใช่การยอมแพ้ หลายคนเข้าใจผิดว่า การยอมรับชะตากรรม คือการงอมืองอเท้า ปล่อยให้ชีวิตพังทลาย นั่นเป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอย่างยิ่ง การยอมรับในทางสติปัญญา คือการยอมรับว่า โอเค สิ่งนี้ได้เกิดขึ้นแล้ว นี่คือความจริงของปัจจุบันขณะ ฝนตกแล้ว เสื้อผ้าเปียกแล้ว เงินหายไปแล้ว เขาจากไปแล้ว นี่คือความจริง เมื่อเรายอมรับความจริงได้ จิตใจที่เคยร้อนรนดังไฟเผา จะเริ่มเย็นลง เพราะเราหยุดเติมเชื้อไฟแห่งความอยาก อยากให้ไม่เป็นแบบนี้ลงไป เมื่อใจเย็นลง ปัญญาจึงจะเกิด และเมื่อปัญญาเกิด เราจึงจะมองเห็นทางออก ลองจินตนาการดูว่า หากคุณถูกยิงด้วยธนูดอกที่หนึ่ง นั่นคือวิบากกรรมเก่า คือเหตุการณ์ร้ายๆที่เกิดขึ้น ความเจ็บปวดทางกายเกิดขึ้นแล้ว แต่ถ้าคุณมัวแต่ร้องโวยวาย โทษฟ้าโทษดิน คร่ำครวญไม่หยุดหย่อน เท่ากับคุณกำลังหยิบธนูดอกที่สองมาแทงซ้ำที่แผลเดิมด้วยมือของคุณเอง ธนูดอกที่สองนี้คือความทุกข์ทางใจที่เราปรุงแต่งขึ้น วิบากกรรมส่งผลแค่ธนูดอกแรก แต่เราต่างหากที่เลือกจะรับธนูดอกที่สอง สาม และสี่ตามมา คาถาชนะกรรมคือ เกิดขึ้นแล้วดีเสมอ คำนี้อาจฟังดูขัดแย้งกับความรู้สึกในวันที่เราสูญเสีย แต่หากมองด้วยสติในระยะยาว เราจะพบว่าทุกวิกฤตซ่อนของขวัญล้ำค่าไว้เสมอ คนที่ทิ้งคุณไป อาจทำให้คุณได้กลับมารักตัวเอง และได้พบคนที่เห็นคุณค่าของคุณจริงๆในอนาคต การตกงานอาจเป็นแรงผลักดันให้คุณเริ่มต้นธุรกิจที่คุณฝันถึงมาตลอดชีวิต แต่ไม่กล้าลงมือทำ ความเจ็บป่วยอาจมาเตือนให้คุณพักผ่อน และเห็นคุณค่าของลมหายใจก่อนที่จะสายเกินไป ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ ทุกอย่างถูกจัดสรรมาอย่างประณีตโดยกฎแห่งกรรม เพื่อขัดเกลาจิตวิญญาณของเราให้ละเอียดขึ้น หากวันนี้คุณกำลังเผชิญหน้ากับกำแพงยักษ์ ขอให้บอกกับตัวเองเบาๆว่า ขอบคุณนะที่มาเตือน ขอบคุณบททดสอบนี้ ฉันน้อมรับ และฉันจะผ่านมันไปให้ได้ เมื่อใจคุณน้อมรับ น้ำหนักของปัญหาจะเบาลงครึ่งหนึ่งทันที ลองทำดูสิครับ สูดหายใจเข้าลึกๆ แล้วบอกกับความทุกข์ตรงหน้าว่า ฉันเห็นเธอแล้ว และฉันยอมรับความจริง
สมการแห่งกรรม อดีตแก้ไขไม่ได้ แต่อนาคตสร้างได้เดี๋ยวนี้ เมื่อเรายอมรับความจริงได้แล้ว ขั้นตอนต่อมาคือการทำความเข้าใจกลไกการทำงานของมัน เพื่อที่เราจะได้ไม่อยู่ภายใต้อำนาจของมันตลอดไป เรามักได้ยินคำว่า ชดใช้กรรม ซึ่งฟังดูน่ากลัวและสิ้นหวัง เหมือนเราเป็นนักโทษที่มีหนี้สินล้นพ้นตัว แต่ในแนวทางสตินำทาง เรามองกรรมเป็นเรื่องของเหตุและปัจจัย จงมองภาพชีวิตเหมือนแม่น้ำสายหนึ่ง สายน้ำที่ไหลผ่านหน้าเราไปแล้ว อดีต เราไม่สามารถกระโดดลงไปกั้น หรือเปลี่ยนทิศทางมันได้ สิ่งที่เราทำในอดีตไม่ว่าจะดีหรือร้าย มันได้ส่งผลมาเป็นกระแสน้ำในปัจจุบันนี้แล้ว การมัวแต่นั่งเสียใจ โทษตัวเองว่า รู้อย่างนี้ไม่น่าทำเลย หรือฉันมันคนบาป ไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้น ซ้ำร้ายมันคือการสร้างอกุศลกรรมใหม่ในปัจจุบัน คือการสร้างความเศร้าหมองให้จิตใจ ซึ่งจะเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งความทุกข์ในอนาคต อำนาจสูงสุด อยู่ที่ปัจจุบันขณะ วิบากกรรมเก่าอาจกำหนดฉากละคร กำหนดตัวละครที่เข้ามาในชีวิตคุณ หรือกำหนดอุปสรรคที่คุณต้องเจอ แต่วิบากกรรมเก่าไม่สามารถกำหนดปฏิกิริยาตอบโต้ของคุณได้ นี่คือความลับของจักรวาล คุณมีอิสระเสมอในการเลือกที่จะตอบสนอง สมมุติว่า วิบากกรรมเก่าส่งคนมาด่าว่าคุณ ทางเลือก เอ กรรมเก่าพาไป คุณโกรธจัด ด่ากลับ เกิดการทะเลาะวิวาทกัน จองเวรกันต่อไปไม่จบสิ้น นี่คือการต่อยอดกรรมเก่า สร้างกรรมใหม่ ทางเลือก บี สตินำทาง คุณได้ยินรับรู้ความโกรธที่เกิดขึ้น แต่มีสติระลึกรู้ ทันอารมณ์นั้น คุณเลือกที่จะนิ่ง ยิ้ม หรือเดินหนีด้วยความเมตตา นี่คือการตัดวงจรวิบากกรรม และสร้างกรรมใหม่ฝ่ายดี เห็นไหมครับว่า ชีวิตไม่ได้ถูกลิขิตไว้ล่วงหน้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ กรรมเก่าจัดสรรโจทย์มาให้ แต่คุณคือผู้เขียนคำตอบ และคำตอบที่คุณเขียนในวินาทีนี้แหละ คือตัวกำหนดชะตาชีวิตในวันพรุ่งนี้ การสร้างกรรมใหม่ เหนือกรรมเก่า วิธีแก้กรรมที่ดีที่สุด ไม่ใช่ไปทำพิธีตัดเวรตัดกรรมที่ไหน แต่คือการทำปัจจุบันให้ดีที่สุด เปรียบเหมือนน้ำในแก้วที่มีเกลือ วิบากกรรม ผสมอยู่จนเค็มปี เราอาจจะไม่สามารถหยิบเกลือออกจากน้ำได้ ลบล้างอดีตไม่ได้ แต่เราสามารถเติมน้ำสะอาด คือ ความดี บุญกุศล สติ ปัญญา ลงไปเรื่อยๆ เติมลงไปทุกวัน ทุกชั่วโมง ทุกนาที เมื่อน้ำสะอาดมีปริมาณมหาศาล ความเค็มของเกลือจะเจือจางลง จนแทบไม่รู้สึกรสเค็มอีกต่อไป ดังนั้น หน้าที่ของคุณไม่ใช่นั่งกลัวเจ้าหนี้ วิบากกรรม แต่คือขยันหาเงิน สร้างกุศล ทุกครั้งที่คิดบวก คือเติมน้ำสะอาด ทุกครั้งที่ให้อภัย คือเติมน้ำสะอาด ทุกครั้งที่ช่วยเหลือผู้อื่น คือเติมน้ำสะอาด และที่สำคัญที่สุด ทุกครั้งที่รู้เนื้อรู้ตัว มีสติอยู่กับลมหายใจ นั่นคือน้ำสะอาดที่บริสุทธิ์ที่สุด อย่าให้คำว่าวิบากกรรมมาเป็นข้ออ้างในการทำตัวอ่อนแอ แต่จงใช้มันเป็นแรงผลักดันให้คุณเร่งสร้างคุณงามความดี เพราะคุณรู้แล้วว่า ผลของการกระทำนั้นมีจริง และคุณไม่อยากลิ้มรสความขมขื่นนั้นอีกต่อไปแล้ว
สติ กุญแจดอกเดียวที่จะไขโซ่ตรวนแห่งความทุกข์ เราพูดถึงคำว่าสติกันบ่อยครั้ง แต่ในยามที่พายุวิบากกรรมโหมกระหน่ำ สติคือสิ่งแรกที่เรามักทำหล่นหาย ทำไมสติถึงสำคัญนัก ทำไมทุกสำนัก ทุกครูบาอาจารย์ถึงเน้นย้ำเรื่องนี้ เพราะความทุกข์ทางใจไม่ได้เกิดจากเหตุการณ์ภายนอก แต่มันเกิดจากความคิดของเราที่เข้าไปปรุงแต่งเหตุการณ์นั้น ลองสังเกตดูนะครับ เวลาเราทุกข์ เราไม่ได้ทุกข์ในขณะปัจจุบันจริง ๆ เสมอไป ส่วนใหญ่เราทุกข์เพราะคิดถึงอดีต หรือฟื้นเรื่องเจ็บปวดมาฉายซ้ำแล้วซ้ำเล่าในหัว กังวลถึงอนาคต ปรุงแต่งภาพความน่ากลัวที่ยังมาไม่ถึง สติคือการดึงจิตกลับมาที่ที่นี่และเดี๋ยวนี้ เมื่อมีสติเราจะเห็นว่า ณ วินาทีนี้ เรากำลังนั่งอยู่ เรากำลังหายใจอยู่ ปัญหาที่หนักหนานั้น มันวางกองอยู่ตรงนั้น แต่มันไม่ได้ทับอยู่บนอกเราตลอดเวลา ถ้าเราไม่แบกมันไว้ด้วยความคิด การฝึกสติรับมือวิบากกรรมทำได้ง่ายๆในชีวิตประจำวัน หนึ่ง รู้ทันอารมณ์ Emotional Awareness เมื่อเจอเรื่องร้ายๆ ให้สังเกตใจตัวเองเหมือนคนนอก มองดูความโกรธ ความเศร้า ความน้อยใจที่ผุดขึ้นมา บอกตัวเองว่า อ๋อ ความโกรธกำลังมาเยือน อ๋อ ความกลัวกำลังทำงาน อย่ากระโจนลงไปเป็นความโกรธ แต่ให้เป็นผู้ดูความโกรธ เมื่อถูกดู อารมณ์เหล่านั้นจะค่อยๆ หมดพลังไปเอง สอง อยู่กับลมหายใจ Anchor to the breath เมื่อความคิดฟุ้งซ่านจนหาทางออกไม่เจอ ให้กลับมาที่ฐานกาย หายใจเข้าลึกๆ รู้สึกถึงลมที่ผ่านปลายจมูก หายใจออกยาวๆ รู้สึกถึงความผ่อนคลาย ลมหายใจคือเพื่อนแท้ ที่ไม่เคยทิ้งเรา และเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดในการตัดวงจรคิดลบ สาม แยกอารมณ์ออกจากตัวกู Disidentify วิบากกรรมเล่นงานที่สถานการณ์ ไม่ใช่ที่จิตเดิมแท้ของคุณ หนี้สินคือสถานการณ์ ไม่ใช่ตัวคุณ โรคร้ายคือสถานการณ์ ไม่ใช่ตัวคุณ คำนินทาคือสถานการณ์ ไม่ใช่ตัวคุณ คุณคือดวงจิตที่บริสุทธิ์ผ่องใสที่เพียงแค่มาอาศัยร่างนี้ และกำลังผ่านบททดสอบนี้ สติจะช่วยให้คุณถอยออกมามองปัญหาได้กว้างขึ้น และเมื่อถอยออกมา เราจะเห็นทางแก้ที่ซ่อนอยู่ สติคือแสงสว่าง ในห้องที่มืดสนิท เต็มไปด้วยงูเงี้ยวเขี้ยวขอ หรืออุปสรรคปัญหา ถ้าเราไม่มีแสงสว่าง เราย่อมหวาดกลัว เดินชนโน่นชนนี่ และอาจถูกกัดตาย แต่เมื่อมีสติ เปรียบเสมือนการจุดเทียนขึ้นมา แม้เทียนเล่มน้อย อาจไม่ได้ไล่งูออกจากห้องได้ทันที แต่มันทำให้เรามองเห็น เราเห็นว่าเราควรเดินไปทางไหนเพื่อไม่ให้ชน ของ เราเห็นว่างูอยู่ที่ไหนเพื่อหลบเลี่ยง แค่นี้ชีวิตก็ปลอดภัยขึ้นมหาศาลแล้ว จงเพียรฝึกสติตั้งแต่วันที่ชีวิตยังปกติ สะสมแต้มบุญแห่งสติไว้ เพื่อในวันที่วิบากกรรมมาเคาะประตูบ้าน คุณจะมีอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดไว้รับมือ
เปลี่ยนเจ้าหนี้ให้เป็นครู การเปลี่ยนมุมมองต่อศัตรูและอุปสรรค เมื่อเราเริ่มมีสติมั่นคงขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นตัวละครในชีวิตของเราชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะคนที่เราเรียกว่าศัตรู หรือเจ้ากรรมนายเวร คนที่ทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ คนที่โกงเรา คนที่นินทาเรา ในระดับโลกสมมุติ เขาคือคนไม่ดีที่มาทำร้ายเรา แต่ในระดับจิตวิญญาณ เขาคือครูที่ปลอมตัวมา ลองพิจารณาความจริงข้อนี้ดูนะครับ ว่าทองคำแท้ย่อมไม่กลัวไฟ และทองคำจะพิสูจน์ความเป็นทองคำได้ ก็ต่อเมื่อมันผ่านความร้อนของไฟเท่านั้น หากไม่มีไฟ เราจะแยกทองคำออกจากก้อนดินธรรมดาได้อย่างไร จิตใจของเราก็เช่นกัน หากชีวิตราบรื่นมีแต่คนสรรเสริญ มีแต่ความสุขสบาย เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีความอดทน เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเรามีความเมตตา เราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราปล่อยวางได้จริง คนร้ายๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ แท้จริงแล้วคือเทรนเนอร์ส่วนตัวทางจิตวิญญาณ ที่คุณในระดับวิญญาณ อาจจะเป็นคนจ้างมาเอง เพื่อมาฝึกกล้ามเนื้อหัวใจของคุณให้แข็งแกร่ง เขามาโกงคุณ เพื่อสอนบทเรียนเรื่องความไม่ประมาท และฝึกให้คุณสละออกหรือจาคะ สอนให้คุณเห็นว่าทรัพย์สินภายนอกนั้นไม่จีรัง เขามานินทาคุณเพื่อสอนให้คุณหนักแน่นดังขุนเขาที่ไม่สะเทือนเพราะแรงลม สอนให้คุณเห็นว่าคุณค่าของคุณอยู่ที่การกระทำไม่ใช่อยู่ที่ปากคนอื่น เขามาทิ้งคุณเพื่อสอนให้คุณเรียนรู้การอยู่ได้ด้วยตัวเอง และค้นพบความรักที่ไม่มีเงื่อนไขจากภายใน เปลี่ยนคำเรียก เปลี่ยนความรู้สึก ลองเปลี่ยนคำเรียกพวกเขาในใจดูไหมครับ จากไอ้คนเลว เป็นครูผู้เข้มงวด จากศัตรู เป็นผู้มีพระคุณที่มาทดสอบใจ เมื่อคุณมองเขาเป็นครู ความโกรธจะเปลี่ยนเป็นความเข้าใจ คุณอาจจะไม่จำเป็นต้องไปคบค้าสมาคมกับเขา ในทางโลกเราต้องป้องกันตัวเองตามความเหมาะสม แต่ในทางใจ คุณจะขอบคุณเขาได้ ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันเข้มแข็งขึ้น ขอบคุณนะ ที่ทำให้ฉันได้เห็นกิเลสในใจตัวเองชัดเจนขึ้น เมื่อคุณขอบคุณได้ บ่วงกรรมที่ผูกมัดคุณกับเขาไว้จะคลายออกทันที เพราะหน้าที่ของเขาคือการเป็นบททดสอบ ได้จบลงแล้วเมื่อคุณเรียนรู้บทเรียนนั้นสำเร็จ ตราบใดที่คุณยังสอบไม่ผ่าน คือยังโกรธ ยังแค้น ครูคนนี้หรือคนลักษณะคล้ายกัน ก็จะยังวนเวียนกลับมาสอนคุณซ้ำแล้วซ้ำเล่า จงรีบสอบให้ผ่าน ด้วยการมองให้เห็นธรรมะในตัวคนผ่าน แล้วคุณจะก้าวข้ามพวกเขาไปได้อย่างสง่างาม
อานุภาพแห่งการให้อภัยและการอโหสิกรรม มาถึงหัวใจสำคัญที่สุดของการปลดล็อกชีวิต นั่นคือการให้อภัย หลายคนเข้าใจผิดว่าการให้อภัยคือการทำเพื่อคนอื่น คือการยอมให้คนผิดลอยนวล หรือเป็นการบอกว่าสิ่งที่เขาทำนั้นไม่ผิด ผิดถนัดครับ การให้อภัยคือของขวัญที่คุณมอบให้ตัวเองล้วนๆ ไม่เกี่ยวกับคนอื่นเลย ลองกำถ่านไฟร้อนๆไว้ในมือสิครับ ถ่านก้อนนั้นคือความโกรธ ความแค้น ความชิงชัง คุณกำไว้แน่น เพราะอยากจะขว้างใส่คนที่คุณเกลียด แต่ถามว่าก่อนที่ถ่านจะไปโดนเขา หรืออาจจะไม่โดนเลย มือใครไหม้ก่อน มือคุณใช่ไหม ใจคุณใช่ไหมที่ร้อนรุ่ม กินไม่ได้ นอนไม่หลับ หน้าตาหมองคล้ำ การให้อภัยคือการแบมือออก และปล่อยถ่านก้อนนั้นตกลงพื้น มันคือการประกาศอิสรภาพให้ใจตัวเองว่า ฉันจะไม่ยอมให้ความเลวของคนอื่น มาทำลายความสุขในชีวิตฉันอีกต่อไป วิธีทำอโหสิกรรมอย่างหมดจด คำว่าอโหสิกรรม หมายถึงกรรมที่ไม่มีผลอีกต่อไป เหมือนการยกเลิกหนี้สินที่เคยมีต่อกัน ตั้งจิตให้นิ่งและสงบ หาที่เงียบๆนั่งสมาธิสักครู่ให้ใจผ่อนคลาย นึกหน้าคู่กรณี หากทำใจไม่ได้ ให้เริ่มจากนึกเป็นเงาจางๆก่อน กล่าวคำขอขมาและให้อภัยจากใจจริง ด้วยกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม หากข้าพเจ้าได้เคยล่วงเกินท่าน ไม่ว่าชาตินี้หรือชาติไหน ข้าพเจ้ากราบขอขมา ขอให้ท่านโปรดยกโทษให้ข้าพเจ้าด้วยเถิด และกรรมใดที่ท่านเคยล่วงเกินข้าพเจ้า ทำให้ข้าพเจ้าเจ็บช้ำน้ำใจ ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมให้ท่านทั้งหมดทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขอเลิกจองเวรนับแต่บัดนี้ ขอให้เราต่างคนต่างไป ต่างคนต่างมีความสุขตามวิถีของตนเถิด
เคล็ดลับ Fake it until you make it ในช่วงแรก ใจคุณอาจจะยังค้าน มันให้อภัยไม่ลงจริงๆ ไม่เป็นไรครับ ให้พูดนำไปก่อน กายกรรม ปากพูดนำไปก่อน เดี๋ยวใจจะค่อยๆตามไป ทำบ่อยๆทุกวัน เหมือนการหยดน้ำลงหิน วันหนึ่งใจคุณจะเบาหวิว และวันที่คุณให้อภัยได้จริงๆ คุณจะรู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก โซ่ตรวนที่ล่ามขาคุณไว้จะขาดสะบั้น และชีวิตคุณจะพุ่งทะยานไปข้างหน้าอย่างฉุดไม่อยู่
รุ่งอรุณใหม่หลังผ่านพ้นราตรีอันยาวนาน ทุกๆยามค่ำคืน ไม่ว่าจะมืดมิดและยาวนานเพียงใด ในที่สุด พระอาทิตย์ย่อมต้องขึ้นเสมอ นี่คือกฎธรรมชาติ และเป็นกฎของชีวิตเช่นกัน วิบากกรรมที่คุณกำลังเผชิญไม่ได้คงอยู่ตลอดไป มันมีวาระของมัน มันเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และจะต้องดับไปในที่สุด ไม่มีพายุลูกไหนพัดถล่มตลอดกาล เมื่อคุณอ่านมาถึงบรรทัดนี้ เชื่อว่าคุณมีอาวุธครบมือแล้ว ทั้งความเข้าใจเรื่องกรรม สติที่คอยกำกับใจ มุมมองใหม่ที่เห็นศัตรูเป็นครู และหัวใจที่เปี่ยมด้วยพลังแห่งการให้อภัย ขอให้คุณมองไปข้างหน้า อดีตที่ผ่านมาคือเถ้าถ่านที่มอดไหม้ อย่าไปรื้อฟื้นมันขึ้นมาสูดดมให้สำลักควัน ปัจจุบันคือดินที่อุดมสมบูรณ์ที่คุณกำลังจะหว่านเมล็ดพันธุ์ใหม่ อนาคตคือต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น ซึ่งกำลังรอคอยการเติบโตจากมือของคุณในวันนี้ จงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่อย่างผู้ตื่น ตื่นจากความหลงโทษคนอื่น ตื่นจากความน้อยเนื้อต่ำใจ และลุกขึ้นมาเป็นผู้สร้างชะตาชีวิตของตัวเองด้วยกรรมดี ด้วยรอยยิ้ม และด้วยใจที่เบิกบาน ขอให้เชื่อมั่นเถิดว่า ฟ้าหลังฝนย่อมสดใสเสมอ และคุณคือผู้ที่คู่ควรกับความสุขนั้นอย่างแท้จริง ด้วยความปรารถนาดีและพลังใจ ช่องสตินำทาง